มาประกวด Miss Grand Thailand 2015
อ๋อ คือเป็นความคิดท้าทายใหม่ๆค่ะตอนแรกหนูก็เดินสายนางแบบอยู่ค่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้มีไปดูพี่ปีที่แล้วค่ะ ชื่อพี่ปาปรพัฒสอน
อ่าฮะ
เขาได้ประกวดนางงาม Miss Grand Thailand นี่แหละค่ะ แล้วก็เขาเป็นนางแบบเหมือนกัน ตอนนี้เขาก็เป็นนางแบบเหมือนกัน แล้วก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า เออ พี่เขาเป็นนางแบบ แล้วเขาก็มาเป็นนางงามได้นะ แล้วเราลองดูบ้างไหม เผื่อเราจะได้เป็นเหมือนพี่เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเรื่อยมาค่ะ จนถึงตอนนี้ค่ะว่าฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะค่ะ หนูก็
ก็ได้ประสบความสำเร็จถึงตอนนี้
เรียน ค่ะ
คาดหวังอะไรไว้ก่อนหน้านี้ไหมว่าตอนที่เราเอาว่าเอาแหละพรุ่งนี้เราจะต้องลง Miss Grand Thailand และได้หรือไม่ได้เราเคยคิดอะไรไว้บ้างคาดหวัง
หนูเตรียมตัวสำหรับเวทีนี้1ปีเต็มค่ะ
อืม
ตั้งแต่พี่ปาปีที่แล้วได้ปุ๊บหนูก็เตรียมที่จะเรียนเดินแบบเรียนเองนะคะ
อืม
เรียนรู้เองจาก YouTube อะค่ะเรียนรู้ใหม่ๆว่าการเดินนางแบบกับนางงามเนี่ยแตกต่างกันยังไง
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วหนูก็ได้ค้นพบว่าการเดินนางงามเนี่ยมันจะอ่อนช้อยกว่า พอดีการเดินนางแบบหนูคิดว่าเป็นการ present เสื้อผ้าเดินตรงๆแล้วต้องทำให้เสื้อผ้าดูโดดเด่น
อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดการเป็นนางงามคือต้อง present ตัวเองด้วยความสวยของตัวเอง ความอ่อนช้อยในรูปร่าง แล้วก็เสื้อผ้า
อืม
คือต้อง present ทุกอย่างในร่างกาย
ครับ
หนูก็เลยรู้แล้วว่าจุดอ่อนของหนูคือตัวแข็งเกินไป ก็ได้ปรับปรุงเยอะอยู่ค่ะ การเดิน การ pose อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาศัยการดูคลิปของนางงามเมืองนอกค่ะ
ครับในระหว่างที่มาเก็บตัวชุมพร6 วัน7
ค่ะ
7คืน
ค่ะ
6คืนกับ7วัน
ใช่ค่ะ
มีความประทับใจอะไรกับจังหวัดชุมพรบ้าง
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ คือจราจรรถไม่ติด
จากนี้เที่ยงครึ่ง
อืม
รถไม่ติดเลยค่ะ แล้วก็มีสถานที่สวยงามสวยสวยมาก เหมือนกับที่หนูไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วแต่ละที่ที่สวยๆ คนไม่พลุกพล่าน
อ่ะ กล้องกวาดมานะ
มีความเป็นส่วนตัวสูง แล้วก็ประทับใจคนด้วยค่ะ ที่จังหวัดชุมพรให้การต้อนรับดีมาก
อืม
เหมือนกับว่าเราเป็นซุปเปอร์สตาร์ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราเก็บตัวคือเราเป็นแค่คนปกติ
ครับ อืม
เราเป็นแค่นางงามมาเก็บตัวปกติ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
แล้วตอนนี้ยังปกติอยู่ไหม
ก็ปกติอยู่ค่ะ ก็ยังปกติอยู่ค่ะ แต่แค่มีมงบนหัวเท่านั้นเอง
คิดอยากจะกลับมาเที่ยวชุมพรอีกไหมหลังจากที่เราจากนี้ไปแล้ว
มาค่ะ มาค่ะ ก็คิดในใจเสมอว่าถ้าเกิดได้ปีใหม่ หรือว่าเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาเที่ยวชุมพรค่ะ แทนที่จะไปกระบี่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่นั่นคนเขาก็เราก็เห็นรูปเยอะแล้ว คนก็ไปเที่ยวเยอะแล้ว
อือฮึ
เราก็เอาเงินมาหมุนเวียนที่ประเทศชุมเอ้ยจังหวัดชุมพรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือคำมั่นสัญญานะทั้ง5 คนพักฟรีนะครับ
ใช่
พักฟรีที่นี่ใช่ไหม
ตามสบายรีสอร์ท 1 ปี
อะฮะ อะฮะ
พักฟรี
ค่ะ
อยากจะฝาก
มาเที่ยวใช่ไหมคะ
อะไรให้กับคนชุมพรบ้างในฐานะที่เราเคยมาอยู่ชุมพรแล้วก็ประสบความสำเร็จของการประกวดเวที
พามาเลย
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะคน
inbox เข้ามาได้เลยตามสบายรีสอร์ท
ทุกคนเลยค่ะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ รู้สึกอบอุ่นมากที่ได้มาเก็บตัวที่นี่ แล้วรู้สึกประทับใจในสถานที่ต่างๆ ที่ได้ไปเที่ยวเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นเกาะเป็นสถานที่ต่างๆสำคัญๆในจังหวัดชุมพรค่ะ รู้สึกชื่นชอบแล้วก็ประทับใจของความสวยความงาม
อืม
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม
ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะเพราะหนูบนที่นี่สองที่แล้วได้ทั้งสองที่เลยค่ะแล้ว
บอลไปที่ไหนบ้างอะ
บนไว้ที่เกาะ ลังกาจิวค่ะ เป็นเหมือนกับศาล
อ่า อ๋อปู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
รห้า
พี่สรสินสัมภาษณ์คนเดียวใช่ไหมพี่
ศาล
ครับ
คนเดียว
นะฮะ
ค่ะเป็น
คนอื่นพักผ่อนครับตาม
พักผ่อนได้เลยครับ
ศาล
สบาย
ครับ
อะไรอะเกี่ยวกับเกาะอะค่ะ
อ๋อศาลแม่นาย
ใช่ค่ะ
อ่า
หนูเครียดมากตอนนั้นหนู
ที่ดูแลเกาะรังนก
ค่ะ หนูเครียดมากตอนนั้นมีคู่แข่งเยอะอะ
อ่าฮะ
ทุกคนโดดเด่นกันหมด แล้วหนูคิดว่าหนูอะ รู้สึกตัวเองแย่แล้วตอนนั้นแย่แล้วก็เลยจับมือกับพี่ชนลี
มงใครตั้งอยู่เอากลับไปด้วย
อ่า
ไปพี่ชนลีหนูคิดว่าศาลเนี่ยแหละจะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ไปกันสองคนเลย
ใช่ค่ะเพื่อนๆเขาไปกินมะพร้าวกันค่ะ
น่าเดี๋ยวบอกน้อง
แล้วหนูกับพี่ชนลีก็วิ่งไปที่ศาล
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไหว้กันสองคนเนี่ยขอให้หนูประสบความสำเร็จนะในเวทีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
แล้วอีกที่หนึ่งก็คือที่กรมหลวงชุมพร
อ่าฮะศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรอือฮึ
ใช่ค่ะ หนูก็ไปขอท่านค่ะว่าเออเนี่ยหนูอยากได้รางวัล Miss Grand Thailand นะ ขอให้หนูได้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันได้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ จุดประทัดพันนัด <laughs> ไม่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะจะมาแก้บน
โอ้วันนั้นเลย ที่ก็มาโอเคโอเค
<laughs> ค่ะ
จากการประกวด Miss Grand Thailand เราได้ประสบการณ์อะไรบ้างที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับชีวิตต่อไปข้างหน้า
ประโยชน์กับชีวิตเหรอคะ คือได้เพื่อนค่ะ คือพี่ชลลี
อืม อืม
เพื่อนนอกจากพี่ชลลีก็มีอีกหลาย ๆ คนค่ะ แต่ว่าได้เพื่อนซึ่งเป็นพี่แท้หรือเพื่อนหนูเรียกว่าเพื่อนแท้ดีกว่าค่ะเป็นพี่ชลลีพ
ครับ อืม อืม
ี่ชลลีน่ารักมาก แล้วก็ได้ประสบการณ์ ทะเลที่สวยงามที่เกาะลังกาจิวหนูไม่เคยเห็นมาก่อนที่แบบน้ำจะใสขนาดนี้แบบ
อืม เหมือนแก้ว
อะไรใช่ใสมากใสไปไหมใสมากค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ประทับใจอาหาร
อ่าฮะ
หนูชอบมาก หนูเป็นเด็กหาดใหญ่ค่ะ แล้วหนูเป็นคนที่ชอบกินแกงส้มมาก แล้วมาที่นี่หนูได้กินแกงส้มทุกมื้อ หนูปลื้มมาก หนูชอบค่ะ
เหรอ อ่า
วันนี้หนูจะเจอแกงส้มทุเรียน
โออะ again
แกงส้มทุเรียน
แกงส้มทุเรียน มีที่เดียว
มันจะเป็นยังไงคะ
มีที่เดียว
ต้องชิมคืนนี้
ต้องชิม
โอเค
เดี๋ยวให้เที่ยงวันนี้เลย
ทุเรียนนี้เป็นทุเรียนดิบหรือทุเรียนสด
ทุเรียนดิ
ดิบดิบใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอเค
นะหากินที่อื่นไม่ได้
ค่ะต้องกินที่นี่ใช่ไหมคะ
นะฮะ โอเคก็
สดๆเลย เดี๋ยวจะให้ไปเก็บทุเรียนมา
สด
โอ้มีทุเรียนข้างหลังนี่ด้วยเหรอคะ
นู่นไง ตอนเนี้ย
เดี๋ยวให้ไปเก็บเลย
ว้าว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 โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนเดี๋ยวไปปีน
โอเคพี่เดี๋ยวผมขอให้พี่ช่วยถ่ายรูปให้ผมหน่อย
โอเค
นะกันเนาะ
stop.